ซ้ายฝั่งขวาอันไหนยางใหม่ยางป้ายแดงพี่ๆดูออกไหมคะ วันนี้จะพามาดูยางกระบะและรถตู้ขอบ สิบห้า ยางเบอร์ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า Bridgestone Duravit รุ่น อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง ค่ะ มีทั้งยางใหม่แล้วก็ยางป้ายแดง ซ้ายมือยางใหม่ค่ะ สติกเกอร์ติดแบบนี้เลยนะคะ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า Bridgestone Duravit ค่ะ นี่คือยางใหม่ยางปี สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ ขวามือคือยางถอดค่ะนะคะ ยางถอดจะติดมากับล้อกระทะ หก รูขอบ สิบห้า ของ อีซูซุ นะคะ เบอร์เดียวกันสเปคเดียวกัน
พี่ๆจะได้เห็นทั้งภาพและทราบทั้งราคา ง่ายต่อการตัดสินใจชอบเลเวลไหนเลือกได้เลยค่ะ
ยางใหม่ สี่ เส้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ยางป้ายแดงถอดศูนย์ สี่ เส้น เก้าพัน บาทค่ะ เฉพาะยางสี่เส้นนะคะ ลูกค้าคะ รวมกระทะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ตอนนี้ยางใหม่มีโปรโมชั่นค่ะ พี่ๆสนใจนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีทั่วประเทศไม่ต้องเสียค่าส่งนะคะ ส่งฟรีถึงบ้านเลย ส่วนยางป้ายแดงนะคะ กระทะพร้อมยางอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ลูกค้าเอาเฉพาะยางสี่เส้นอยู่ที่ เก้าพัน บาท ติดตั้งใส่ส่งให้เรียบร้อยเลย หากการส่งต่างจังหวัดมีค่าจะส่งนะคะ ตัวนี้